สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของแม่หมอไนซ์ channel ของการทำนายดวง ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงประจำเดือนเมษายนของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนซ์นะ เอาล่ะ แม่หมอไนซ์จะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวง ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดลัคนาเมถุนก็สามารถดูได้ ราศีก็ดูได้ เอาละค่ะ หรือ เรียบร้อยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนนะคะ ตัวชาวราศีเมถุนค่ะ เรียกได้ว่าใบแรกก็มาเลย2เหรียญหมุนเงินหนักมาก ต้องดูแลทั้งสภาพจิตใจสภาพ การเงินต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องหมดเรือเงินไปกับสิ่งของทั้งหลายนะคะ ที่จำเป็นต้องซื้อตัวคุณเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะคะสำหรับในเดือนเมษายนนี้ระมัดระวังเรื่องของการเงินเป็นพิเศษและอารมณ์ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงมากๆนะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวมีปัญหา แบบอารมณ์108มากเลยสำหรับใน1วันนะคะ ค่อนข้างมีภาระและความกดดันค่อนข้างสูงสำหรับตัวชาวราศีเมถุนนะ มีโอกาสได้เดินทางไปใกล้น้ำใกล้คลองหนองบึงนะคะ มีโอกาสได้ไปเดินทางนะคะ เอาล่ะ ตัวชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่เหมือนต้องการการแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา มันมืดแปดด้านสำหรับอุปสรรคที่เข้ามา ทั้งเรื่องของการงานที่มีปัญหาคาราคาซังที่คอยต้องการคนช่วยเหลือเข้ามาแก้ไข และแน่นอน ไพ่ของเราก็บอกแล้วว่าจะได้คนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการงานและเรื่องของปัญหาในชีวิต จะมีคนเข้ามาช่วยคุณออกจากจุดนี้ที่ค่อนข้างอึดอัดกดดัน ปัญหาต่างๆมันรุมเร้าและถาโถมเข้ามาสำหรับตัวคุณนะคะ เรียกได้ว่าใคร แย่มากแย่สุดๆ มันกำลังจะหมุนขึ้นมาดีขึ้นนะคะ ดวงกำลังจะดีขึ้น ส่วนใครที่ดีอยู่แล้ว ให้ศึกษาและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ อย่าทำอะไรโดยผลีผลามนะคะ ค่อยเรียนรู้เป็นไป กับสิ่งต่างๆนะคะส่วนคนที่ดวงไม่ค่อยดีเดือนนี้กำลังจะดีขึ้นมีคนเข้ามาช่วยคุณมีคนเข้ามา support คุณแล้วนะคะ เอาล่ะสำหรับเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก partner หุ้นส่วนคนที่อยู่ด้วยกันหรือเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะคุณมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้รับโอกาสโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ ได้รับเข้ามาขึ้นอยู่กับคุณจะรับมันไว้หรือเปล่าหรือจะปล่อยมันออกไป ตัวคุณนะคะสำหรับเรื่องงานใจชื้นขึ้นเยอะเลยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อยๆโล่งใจโล่งอกโล่งใจเนาะแต่อาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างสำหรับเรื่องของการงานเพราะว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเยอะเพราะฉะนั้นพอในเดือนนี้ปุ๊บมันเริ่มดีขึ้นคุณก็มีความระแวงแล้วเฮ้ยดีมันก็ดีนะแต่ฉันก็กลัวว่ามันจะไม่ได้ดีไปตลอดมันจะมีปัญหาเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมป้องกันการแก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้สำหรับคนที่ทำงานมีงานเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ตัวคุณ ต้องจัดการดูแลเองทั้งหมดนะคะเพื่อ มั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถรอดปลอดภัยจากเดือนเมษายนนี้ไปได้ นะดูแล้วเนี่ยการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานคนที่ตกงานอยู่นะคะเป็นอย่างไรคุณจะมีงานนะคะแต่อาจจะต้องเดินทางไกลนิดนึงมีงานเข้ามาดีไม่ดีอาจจะได้เดินทางต่างประเทศสำหรับบางคนนะหรือว่าสำหรับคนที่อยู่ในประเทศก็จะเป็นเรื่องของงาน ที่อาจจะอยู่ไกลบ้านหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคนที่ตกงานจะได้รับงาน เอาล่ะ ดูเรื่องงานเสร็จแล้วนะ ถือว่าเปิดมากฟ้าใหม่จริงๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะจากที่ดวงไม่ค่อยดีมานานหรือการเงินการงานมันมีปัญหานะเอาล่ะมาดูเรื่องเงินดีกว่า หมุนไม่ทันกันอยู่นะคะ เรื่องของการเงิน ได้ The Tower ใจหายมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เห็นใบนี้นะ ใครที่ดูดวงบ่อยๆเห็นใบนี้ปุ๊บอุ๊ยยาร้องอุทานกันเลยทีเดียว The Tower ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับในตำแหน่งเรื่องการเงิน การเงินจะมีปัญหาจะมีการใช้จ่ายอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือการซ่อมแซมต่อเติมบ้านเคหสถาน นะคะเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้กระเป๋าฉีกแน่แหกแน่นะคะสำหรับเรื่องการเงินแต่มีทางแก้ไขไม่ใช่ว่าไม่มี 1ไปดูที่บ้านของตัวเองเลยตรงไหนแตกตรงไหนหักตรงไหนน้ำรั่วน้ำซึมน้ำไหล ไปอุดไปซ่อม เอาปูนไปทาเอาสีไปทับนะคะแล้วบอกว่าซ่อมบ้านแล้วซ่อมบ้านแล้วนะคะทำบ้านแล้ว อันนี้เป็นการแก้เคล็ด The Tower นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนที่ผ่านมาและเข้ามาชมนะคะ เรื่องของการเงินส่วนใหญ่หมดไปกับการ support ผู้อื่นการดูแลผู้อื่นค่าใช้จ่ายต่างๆคุณเป็นคนจ่ายคุณเป็นคนออกคุณเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยทั้งบ้านเอ่ยนะคะถึงจะบ่นแล้วบ่นอีกคุณก็ยอมควักเงินให้นะคะคุณคือหัวหน้าครอบครัวชาวราศีเมถุนเดือนนี้คุณคือหัวหน้าครอบครัวจริงๆนะคะ ไม่อยากเสียหรอกเงินใช่ไม่อยากเสียแต่มันถึงเวลาต้องเสียนั่นเอง อันนี้เรื่องการเงินมันเสียหายนะคะก็ต้อง 1 บริจาคให้โรงพยาบาลนะระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนช่องคอช่วงคอเนาะ การเงิน ค่อนข้างที่จะดราม่าและรุนแรงมากๆเลยสำหรับในเดือนเมษายนนะคะเอาล่ะ การเงินเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาดูเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าการเงินแม่หมอไนซ์ก็บอกหนทางแก้ไขไปแล้วเนาะ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าจะเซฟได้ขนาดไหนหรือจะป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรหนึ่งมีสติ คอยมีสติให้มากๆกับการใช้จ่าย เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะเป็นแบบเสียน้อยอ่ะมันเสียยากเสียมากอ่ะมันเสียง่ายไอ้เล็กๆน้อยๆไม่อยากเสียแต่พอมาอีกทีนึงคือเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ๆเลยนะคะลองไปเช็คดูว่าตัวเองต้องทำยังไงทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมหรือว่า ตัดปัญหาตรงไหนไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายแบบนี้นะคะการเงินเราจะได้ไม่มีปัญหามาเมื่อเรารู้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เอาละการดูดวงคือแผนที่ชีวิตเหมือนคุณกำแผนที่ไว้อะมีแมปอะ Google Map อะอันนี้เป็นดวงแมปของคุณอะว่าเดือนนี้มันจะเป็นยังไงสู้ๆนะคะชาวราศีเมถุน ดูความรักนะคะความรักใครที่ยังโสดอยู่แม่หมอมองว่าคุณโสดก็จริงแต่มันไม่ได้โสดแบบสนิทมีคนเข้ามาคุยคลุกคลีหรือเข้ามาหาคุณหรือตัวคุณเนี่ยแหละกำลังจีบใครอยู่ คุณกำลังมีเป้าหมายที่พร้อมที่จะพุ่งชนพุ่งออกไปนะคะไอคนนั้นเป็นใครกันนะคะ เรียกได้ว่าคนนั้นคือผู้โชคดีมากๆนะคะเพราะคุณก็จะใส่ใจดูแลเอาอกเอาใจซื้อข้าวซื้อขนมซื้ออะไรให้ดูแลให้ทุกอย่างนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเอาล่ะ ถ้าใครมีคนที่เป้าหมายไว้เนี่ยแม่หมอไนซ์จะมาดูแล้วว่า จะมีโอกาสไหม มีโอกาสค่ะใครที่หมายปองใครเอาไว้ ลองนะคะ ลองดู คุณมีโอกาสที่จะสมหวังดั่งตั้งใจ ดั่งที่คุณอยากได้ใฝ่ฝันนะคะ มีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันหรือตกลงปรงใจหรือมีโมเมนต์ดีๆ มีความรักดีๆต่อกันสำหรับชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณหมายปองนะคะ คุณมีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ แล้วตัวคุณนะคะ มีโอกาสได้พบ ถ้าใครไม่มี ใครเข้ามาจีบ ตัวคุณจะมีโอกาสได้พบคนเก่า หรือเด็กคนที่มีอายุน้อยกว่า คุณจะได้เจอได้พบ นะคะ ปัญหาที่ตัวคุณต้องแก้ไข ในเรื่องนี้ คือเรื่องของการลืมคนเก่าไม่ได้ หรือเมื่อมีเป้าหมายแล้วท้อกลางทาง ท้อมีไว้ให้ลิงถือค่ะ ไม่ได้มีไว้ให้เราถือ เพราะฉะนั้นตัดออกไปค่ะ เรื่องของความคิดมากคิดเยอะ เฮ้ย เราจะได้เขาไหมนะ เราจะทำสำเร็จไหม เขาจะคิดยังไง ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ แล้วไม่เบียดเบียนใคร เป็นพอนะคะ ความสุขมันจะกลับเข้ามาเอง ความเศร้า ความคิดลบ เอาออกไปค่ะ เรามีพลังในทุกๆเช้า ในทุกๆอย่างนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน เรามาดูว่า คนมีคู่เป็นอย่างไรนะคะ เอาล่ะ เรามาถึงคนที่มีคู่ มีครอบครัวรัวๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการแตกหัก การสูญเสียด้วยนะคะ บางท่านให้ระมัดระวังจะมีการสูญเสียเกิดขึ้น อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ท่านอาจจะเจ็บหนักป่วยหนักนะคะ ใบนี้ขึ้นมาหรือไม่ก็ครอบครัวของคุณในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณพบเจอนะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้น หากใครที่มีปัญหาระหองระแหง มาอย่างนี้คือคุณตัดใจได้แล้ว คุณจบแล้ว อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะ คุณตัดใจได้แล้ว คุณจบแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้น คุณวางได้แล้วนะคะ จบแล้ว สิ่งดีๆมันกำลังจะตามขึ้นมานะ อะไรดีๆมันกำลังจะตามขึ้นมานั่นเอง ส่วนคู่ของคุณนะคะ ตัวชาวราศีเมถุน ส่วนคู่ของคุณเนี่ย ถ้าใครถามนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการจะเลิกลากันไหม แม่หมอไนซ์ก็บอกว่ามันอาจจะไปถึงขั้นที่แบ่งสมบัติกันเลยทีเดียว นะ ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร มีความเครียด มีความคิดมาก สำหรับคนมีปัญหานะ อันนี้สำหรับคนมีปัญหา คุณน่ะเครียดมีความวิตกกังวลคุณมีความทุกข์ใจมากๆเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูซิว่าแฟนของคุณเนี่ยมีความทุกข์ใจอะไรไหม ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยมีความทุกข์ใจเลยนะคะเหมือนเขาพร้อมที่จะไปเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอ่ะเขาเหมือนคนที่แบบมีความใจร้อนนะคะคู่ครองของคุณมีความใจร้อนมากๆเขาพร้อมที่จะไปเขาพร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเอาล่ะเรามาหาทางแก้ไขกันดีกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาชีวิตคู่นะคะ เอาล่ะได้5เหรียญขึ้นมาหนาวเหน็บแล้วล่ะนะคะทำใจอย่างเดียวนะได้ใบนี้ขึ้นมาทำใจอย่างเดียวนะคะสำหรับตัวคุณเหมือนตัวคุณต้องดึงตัวเองขึ้นมาจาก ความฝันร้ายจากความวิตกกังวลทั้งหลายคุณสามารถสู้ได้คุณสามารถเอาชนะได้นะคะพยายามเข้าค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนคู่ที่มีเรื่องนะคะคู่ที่มีปัญหา นะคะเอาล่ะปัญหาทั้งหลายของคุณมันเกิดจากอะไรบางคนมันเกิดจากปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องของครอบครัว ลูกหลานภายในบ้านนะคะ เอาล่ะ ถ้าใครยังมีปัญหากันไม่มากให้แก้ปัญหาโดยการปล่อยวางและพากันไปเที่ยวพากันแบบปรับทัศนคติพากันไปปรับทุกข์นะคะเพื่ออยู่ด้วยกัน นะคะแล้ว สิ่งที่คุณ ตัดสินใจ ทุกการกระทำทุกความรู้สึกคุณจะสามารถตัดสินใจตัดใจได้ นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน คนที่มีเรื่องนะคะคนที่มีปัญหา ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเอาล่ะมาดูเรื่องของสุขภาพกัน สุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องระบบเลือดการหมุนเวียนไม่สะดวกนะคะเป็นโรคที่สะสมมานานแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้ช่วงเมษายนระมัดระวังให้มากๆนะคะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมวิงเวียนศีรษะทั้งหลายเนาะยิ่งร้อนๆเดือนร้อนๆด้วยแล้วนะคะใจเราต้องเย็นค่ะนะคะขออนุโมทนาบุญนะคะแก่ทุกคนทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอไนท์นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยขอให้ผ่านเรื่องไม่ดีไปได้นะคะอะไรที่ดีก็ขอให้เก็บไว้อะไรไม่ดีขอผ่านพ้นไปนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ กลับมาพบแม่หมอไนซ์นะคะ คลิปหน้าคลิปถัดไปฝากไว้ด้วยนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ